ดมาคึกคักแต่ว่า
สามคืนติด
อืม
ครับ คืนแรกก็บ่ทันได้เป็นตัว คืนแรกผมฝันว่าไปเที่ยวครับ กับครอบครัวแล้วก็ผู้ใดล่ะไปกันหลายคนนะครับ แล้วก็มองลงมาทางล่างเห็นเขาตกกุ้งนะครับ ตก ปกติเขาตกปลาเนาะลงปลา อันนี้ลงกุ้งสิมีคนตกอยู่คนเดียว ผมก็เลยอยากได้นำเพราะมันเป็นกุ้งใหญ่พวกกุ้งมังกรกุ้งใหญ่ก็เลยลงไปนำไปตกเอา ไปแย่งเขาตกพร้อมเดะ <chuckles> ครับ เริ่มแรกคนนั้นเพิ่นก็ตกขึ้นมา เบ็ดดวงเดียวแต่ได้กุ้งหลาย แต่มันเป็น
เม็ดดวงเดียวว่ามันติดกุ้งเป็นเก้าคนบ่
ครับ กุ้งนี่เก้าครับผม ผมว่าเป็นเก้า
นั่น
แล้วตา
กุ้งเป็นเก้า
อืม
ผมก็เลยไป ไปเว้าให้คนที่ขายตั๋วน่ะ
อ่า
มาขายจั่งใดเอาเป็นก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่ามันมีทั้งในบ่อน่ะเพิ่นว่า ผมก็เลยไปขอซื้อบัตร เพิ่นขายบัตรละร้อย ไปซื้อบัตรแล้วผมก็เลยบอกให้คนที่ตกก่อนผมน่ะ ผมเลยว่าหยับไปแหน่ผมสิตกนะ เพิ่นก็เบ็ดดวงเดียวได้ประมาณจักหกเจ็ดตัวนี่แหละเป็นพุ่มขึ้นมาเลยกุ้ง
อืม
แต่มันมีแต่กุ้งก็เลยไปขอตกนำเพิ่น รอบแรกผมตกรอบที่สามก็ได้กุ้งเป็น
อืม
กุ้งเป็นได้ตัวเดียวแต่กุ้ง
อืม
กับกุ้งเนาะ
ครับเกี่ยว
อืม
นั่นเลยนะเนี่ย
แต่กับกุ้ง บัดนี้ได้มาตัวหนึ่งดึกขึ้นมาเนี่ย มันจะตกลงไปน้ำผมก็เลยจับเอา จับเอาได้ตัวหนึ่งคืนแรกฝันนี่ฝันได้กุ้ง คืนที่สองมาก็
คือจากนอน
ฝันเห็นกุ้งอีกครับ
อืม
คืนที่สองนี่ฝันเห็นแต่กุ้งครับก็เลยก็เลยคิดมักบัดนี้ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ เริ่มแรกซื้อเก้าหนึ่งซื้อเก้าหนึ่งไว้ เพราะว่าฝันเห็นกุ้ง
กุ้งบ่เน่าตัว
ได้ ครับ
อืม
แต่มันอยู่ในน้ำส่วนมากถ้าผมฝันว่า ลงน้ำเกี่ยวกับน้ำมันเป็นศูนย์ครับ ผมสิซื้อติดศูนย์เลยบ่ซื้อติดหนึ่งครับ อันนี้คืนสองก็ยังมาได้กุ้งอีกครับบัดนี้มาซื้อเลขเก้าหนึ่งไปฝันอิหยังนี่ล่ะฝันเกี่ยวกับเก้าศูนย์ฝันจิผมก็จำบ่ค่อยได้ แต่แต่รู้รู้ว่ามันเกี่ยวกับเก้าศูนย์ผมก็เลยว่ามัน มันยังอยู่ที่ไอ้ที่ฝันเกี่ยวกับกุ้งสามคืนนี้จะติดติดเก้าติดเกี่ยวกับกุ้ง
เกี่ยวกับกุ้งตลอด
ครับ
ทั้งสามคืน
แม่นครับ ผมก็เลยงวดนี้ก็เลยว่าจะซื้อติดเก้า
เก้ามาแท้ละเนาะ
ครับ ถ้าเป็นเก้าก็สิว่าเก้าล่างล่ะเพราะว่าลงไป ลงไปล่าง
อ๋อ
อืม
อืม
ค่ะ
ผมอยู่ผมอยู่บนแล้วผมได้ลงไปเอากุ้งอยู่ด้านล่าง
ค่ะ
ครับก็เลยว่าสิซื้อล่างไว้
เอตาตีเป็นตัวใดบัดนี้
ถ้า
เก้า
คืนแรกผมตีไว้สามตัวก็คือศูนย์เก้าหนึ่ง
อันหนึ่ง
ครับศูนย์เก้าหนึ่งบัดนี้มาซื้อเก้าหนึ่งมาฝันเกี่ยวเก้าศูนย์ครับ
อืม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
บัดนี้ผมก็เลยว่าจะเอาตัวเดียวเอาเก้าศูนย์ล่างตัวเดียวเลย
เก้าศูนย์ล่าง
ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์บ่
เก้าศูนย์ ครับผม
เก้าศูนย์ล่าง
เก้าหนึ่ง แต่คัก ๆ เลยก็ว่านี่ล่ะ เก้าศูนย์ ครับ คืนสุดท้ายเพราะว่ามันฝัน มันเกี่ยวกับน้ำอีก ครับ
อืม
ฝันได้ลงน้ำ
ฝันเห็นแต่น้ำกับกุ้ง
ครับ
สามคืนติดเลยบ่
สามคืนติดนะครับ
สามคืนติดฝันเห็นแต่กุ้ง
ครับ ฝันได้กุ้ง คืนที่สองก็มาได้กุ้งตายอีก คืนสามนี่ก็ฝันเกี่ยวกับกุ้งนี่ล่ะ แต่ได้ลงไปน้ำ ผมน่ะได้ลงน้ำ
อืม
ครับ ก็เลยว่านี่ล่ะ เลยว่าสิเอา เก้าศูนย์ ครับ ถ้าสิมาก็สิลงล่าง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งบ่
ครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ถ้าตัดสาม ตัดจากสามตัวก็ ศูนย์เก้าหนึ่ง
อืม ที่แน่ๆเก้ามาเนาะ
ครับ เก้าเลยล่ะ เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดก็ ผมว่าเก้าคักคักงวดนี้เพราะว่าได้
อืม
อือฝันเห็นกุ้งเนาะ
แต่กุ้ง ครับ
กุ้งมันก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
ครับลูกชายก็มาฝันเห็นงูใหญ่อีก
เห็นงูใหญ่แล้วก็เห็น
อืม
อืม
กับแก่ติ
ครับก็สิผมว่าก็สิเก้าอีก
งูใหญ่ก็เป็นเก้าอีกอืม
ครับ
มีเก้าบ่
เลยก็คิดว่านี่ล่ะ เก้าคักคักแหล้วผมว่า
เก้ามาคักๆหาใส่รถคันบ่มักเก้าศูนย์แม่นบ่
ครับ ถูกก็ให้มัน ถูกก็ให้มันได้โลด <chuckles>
อ่า
ครับ
ไม่เปลี่ยนคักอยู่ดีเนาะ
ครับ คันถูกก็ให้มันได้โลดอะนะ
สำหรับอืม
อืมมันเปลี่ยนอยู่
ผมว่า
เออ
เดี๋ยวนี้
ครับ
ถ้าวิ่งนี่วิ่งเก้าได้เลยแม่นบ่แอด
เก้า
วิ่ง
ก้า
เลยครับคันสิ
เก้า
หนึ่งเก้าศูนย์นี่
เอาคักคักก็เอาเก้าล่างไปโลดนะ บ่
ค่ะ
เก้าล่าง
ต้องเอาขึ้นบน
เก้าล่างอย่างเดียว
ดีบ่ดีผมซื้อฮอดบ่กลับนะ ผมซื้อ
เก้าศูนย์บ่ล่าง
ครับ
วิ่ง
เก้า
สาม
ล่าง
ศูนย์
ตัว
ครับผม สามตัว ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หรือว่าเอา เอา หนึ่งเก้าศูนย์ ก็ได้ครับ
อืม
หนึ่งเก้าศูนย์
ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หมุนหกประตูเนาะ
ครับ คันผู้ใดมักเลขเบิลเอา เก้าเก้า คันบ่อยาก
โอ้ยจะบ่ฟาดหัวนะ
บ่อยากกลับ คันบ่อยากกลับเอา เก้าเก้า ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ที่กันสามตัว
ครับ หนึ่งเก้าศูนย์ ครับ อืม
ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ
เอ้าเพราะว่าสิเขียนหนึ่งเก้าศูนย์มันเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งต้น
อา หนึ่งเก้าหนึ่ง <chuckles>
เบอร์พี่ปอตัวนี้
อา สงสัยเพิ่นย้ำให้
เนาะ เออ
เฮ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วก็เก้าหนึ่งเท่านี้แม่นบอแอดก้า
นี่ล่ะ ครับผม
เก้า
ตัว
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าหนึ่งนี่เนาะ
เก้าศูนย์ นี่มักไปทางล่างครับ
อ๋อ
เก้าศูนย์ ล่างเลย
เน้นล่าง
ครับ คิดว่าคักแล้วล่ะ คัน
พักแล้วล่ะ
แม่นแล้ว คักแล้ว
เอาเอาไปให้ก้าแนะมนทการ
นะครับ
วิ่งเก้ามันบ่
ครับวิ่งเก้า
วิ่งเก้ารอด
อาจจะรอแนวทางก่อนนะครับผม แต่เจ้าของช่องก็บ่ทันได้ได้เด้อครับนี่ ตัว
ห้อง
ต้นไอ้โค้งสุดท้าย
ห้องก็เปิดเผยพ่อมูแม่นบ่
<chuckles>
เจ้าของช่องของก็เปิด
ครับ
ของก็ปล่อย
น้องปีน
สามตัวเนาะ สามตัว ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง หรือว่า หนึ่งเก้าศูนย์
หมุนอยู่นั่นล่ะเนาะ
หมุนอยู่ในนั้นเลยครับ
หมุนหมดที่นั่งเลย
ครับ
ตรงกับเลขเบลขอเลยขอว่าได้ไข่นะเดี๋ยวก็
อ๋อ ครับ
ตัวเดียวกันตัวละ
ขอได้ศูนย์หนึ่งเก้าเหมือนกันนะ
ศูนย์หนึ่งเก้า
แม่นอีหลีตัวละเนาะ
ขอรัฐบาลไทย
บ้านเลขที่พ่อบ้านเลขที่
เข้าเลยครับบัดนี้
บ้านเลขที่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ ไปแอดการ
นำมาโลด
นำเดียวกันอีหลีอ่ะ
นั่งโหลดเท่เลย
ขายบ้านไปอยู่วัดนำกันเป็นหยัง
ว่า
<laughs>
เราก็ขอรัฐบาลไทยนี่แหละแล้วไอ้ไข่ก็ให้เบลศูนย์หนึ่งเก้านี่แหละ
ไปอยู่บ้านน้ำหลวงพี่โต้ตัวเนาะ
ครับ
ตรงกันเป๊ะได้มันมาเบียว
อืม
เอา จัดเลยครับผม
บ้านเลขที่ด้วยนี่
บ้านเลขที่พร้อมบ่ครับ
แม่หนึ่งเก้าศูนย์
อืม
เอาตรงกันคักนะบ่แม่นเฮาสิได้จัดหนักบ่
บ้านเลขที่บ้านหลังเก่า
สงสัยคันถูกนี่ถูกนำกันหลายคนอยู่เดะนี่
อืม
มีหมู่ถูกแล้วล่ะ มี
ระวังนะ เอฟ ซี ศูนย์หนึ่งโอ้ยเขียนลงเนี่ยมันเป็นคะนิ่งคาออก
เออก็บ่เขียนศูนย์หนึ่งมันไปซ้ำนั่นหนึ่ง
เออ บ่
พอแล้วแพงไว้ซื้อเนาะย่านหมู่ซื้อนำ
แพงไว้ซื้อแม่นบ่ครับ
ตัวไหนแพงไว้กะแพงไว้มันออก
เพราะว่า
ตัวใด เขียนซ้ำนั่นหนึ่งศูนย์หนึ่งบ่
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ตัด
ครับ
อ๋อศูนย์หนึ่งบอก
แม่ลาดบ่พาตัดเลยบ่ตัด
มันบ่งามเนาะ
นั่นล่ะตัวมันสิออกกันนะ
ถ้าแปดแปดกับบ่งามนี่ละจังเอาไว้
มันบ่งามเนาะ อืม
คันออกเก้าศูนย์หนึ่ง
เอา
ก็คือสิบ่ถูกแหน่เนาะครับ
เห็นอยู่ดอกไผบ่เห็นก็สร้างเนาะศูนย์ห
คืออยู่เดะ
<laughs>
นึ่งมันตัวน้อย
ศูนย์
บ่ต้องตามหาโค้งสุดท้ายเด้อ บ่มีครับ มีปล่อยเที่ยเดียวพอจบเลยครับ
จบเท่านี้
ตอนนี้เลยเนาะ
โค้งมาทางพี่ในแอดการ์บาด
ศูนย์หนึ่งบอก
เออเอาไปพุ่นเลยบัดนี้ฟัง
ถ้าพอแล้วบอกเด้อฝั่งนั้นน่ะ
ไปตรงกลางฟังพุ่นเลย
วันจะเป้าละแค่มันได้
มันคือแบบมันก็ว่า
ของแม่นะเพิ่นบอกว่าเนาะ
โอ้ยงามงามพี่น้องศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวน้อยๆตัว
ศูนย์หนึ่งนี่เขียนให้กับมือเลยบ่
แมน
น้อยขอรอรอหน่อยอย่าอย่า
<chuckles>
จอยๆ
เด้
อย่ามองข้าม
อ
พอรอร้อยมากทีละเทือเด้อ
นี่ตัวนี้ ห้ามมองข้ามเด้อตัวอยู่ทางใต้
บ่แน่เดะ พญานาคก็มาวันที่สิบมื้อวานนี่โอ้ยจักแม่นเลขบ่งามข้อยว่า
นั่นเห็นบ่น่ะ
วันเกิดเนาะ
เลขบ่งามข้อยว่า โอ้
ไปงานวันเกิด
บ่แน่เดะเนาะวันเกิดเจ๊ก็วันที่หนึ่งเนาะ
เอ้าคันถูกก็สิถูกนำ
ต้องบอกไปงานวันเกิด
อืม
กันหลายอยู่ล่ะครับอยู่นี่
ฮะขอบคุณแอด
คุณแอด
อา
กล้า
การ์ค่
ครับผมขอบคุณค
อ่า
ะ
รับผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณแอดกาหลายๆค่ะแอดกา
ครับ
ค่ะ